ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ชื่นชอบเรื่องของหนังสติ๊กนะครับ วันนี้ผมจะ มาแนะนำนะครับมาแนะนำเรื่องของการใช้ แผ่นรองนะครับตัวนี้นะครับเรื่องของการใช้แผ่นรองนะครับ เห็นนะ <coughs> คือ ปกติเวลาผู้ที่เริ่มต้นเล่นหนังสติ๊กนะครับมักจะมีปัญหาว่าเวลายิงแล้วมันยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ สาเหตุที่ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากเราใช้ หนังรองที่ไม่แมทกับลูกกระสุนนะครับคือ เราใช้ขนาดลูกกระสุน ไม่ถูกต้องกับขนาดของหนังรองนะครับ <coughs> ทีนี้พูดถึงเรื่องของความแม่นเรื่องของหนังสติ๊กเนี่ยครับมันไม่มีวิธีลัดเลยนะครับยกเว้นวิธีเดียวก็คือต้องหมั่นฝึกซ้อมนะครับมันยิง มันฝึกซ้อมนะครับมันถึงจะเกิดความแม่นนะ แล้วก็เรื่องของพรสวรรค์บางคนมีพรสวรรค์นะครับยิงแม่นโดยไม่ค่อยฝึกก็แม่นก็มีนะครับมีเหมือนกัน แต่ทีนี้เรา เรื่องของ การจะยิงให้แม่นนะครับอันดับแรกนะ เราจะต้องเลือก หนังรองนะครับ ให้เหมาะกับขนาดลูกกระสุนก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับกรณีที่เป็น ลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กนะ ลูกเหล็กพวกนี้นะครับนี่นะครับลูกเหล็กนะครับ ลูกเหล็กพวกนี้นะครับ ถ้าเราไปใช้ หนังรองที่ มันมีขนาด ใหญ่มากนะครับ ถ้าเราใช้หนังรองที่มีขนาดใหญ่มาก ไอตัวหนังรองเนี่ยนะครับมันก็จะ ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับแต่ว่ามันไม่แมทไม่เหมาะกับขนาดของลูกกระสุนนะครับ ทีนี้อย่างสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้า เราไปใช้ลูกกระสุนที่มีขนาดใหญ่ใช่ครับเนี่ยนะฮะลูกกระสุนขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบระหว่างลูกเหล็กกับลูกดินนะครับ พอเราไปใช้ยกตัวอย่างเราไปใช้ลูกกระสุนขนาดใหญ่เช่นลูกกระสุนดินนะครับนี่นะครับเห็นไหม ถ้าเราใช้หนังรองที่มีขนาดเล็กมากเห็นไหมครับ ลูกกระสุนมันจะล้นนะครับ พอลูกกระสุนมันล้นเนี่ยครับจังหวะที่เราบีบเห็นไหมครับเห็นไหม ลูกกระสุนมันล้นมากนะครับ เวลายิงนะครับลูกกระสุนจะ เฉซ้ายเฉขวานะครับก็คือ มันจะให้ความ เสถียรหรือความแม่นยำลดน้อยลงเพราะว่า เราใช้ขนาดของลูกกระสุนนะมันใหญ่กว่าแป้นรองนะครับ ดังนั้น ถ้าเราใช้ ลูกกระสุนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแป้นรองนะครับ เราก็ควรจะใช้แป้นรองที่มีขนาดใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับ แป้นรองนะครับควรจะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของลูกกระสุนนะครับมันถึงจะ แมทชิ่งกันนะครับมันถึงจะให้ผลการยิงที่ดีนะ เห็นไหมครับ พอเราจับปุ๊บ นะครับลูกกระสุนกับแป้นรองมันจะพอดีนะครับกรณีที่เป็นลูกกระสุนดินนะฮะ แต่ถ้าเราเอาลูกกระสุนดิน ไปใช้กับแป้นรองที่มีขนาดเล็กเห็นไหมครับ มันล้นสิครับพอเราจับปุ๊บนี่เห็นไหมครับมัน แป้นรองมันไม่โอบลูกนะครับมันทำให้ลูกกระสุนมันไม่อยู่ center ผลการยิงก็จะเสียไป แต่ทีนี้อย่างสมมุติว่า ถ้าเราใช้แป้นรองใหญ่แต่เราใช้ลูกกระสุนลูกเล็กนะครับ ถามว่ามันใช้ได้ไหมนะมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันก็มีโอกาสที่ลูกกระสุนมันจะไม่อยู่กึ่งกลาง center ของแป้นรองนะครับผลการยิงก็จะเพี้ยนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการทดลองยิง นะครับ ตั้งโจทย์ให้ยากขึ้นนะครับปกติผมจะยิงที่ระยะ8เมตรโดยใช้เป้า4เซนนะ วันนี้ผมจะลองยิงที่ระยะ8เมตรโดยใช้เป้าเล็กลงเป็นเป้า3เซนนะครับ แล้วก็ดูว่า ผลการยิงของผมมันจะเป็นยังไงนะครับ อย่างที่บอกครับการยิงหนังสติ๊กนะ มีวิธีเดียวที่จะทำให้แม่นนั่นก็คือต้องหมั่นฝึกฝนยิงนะครับโดยส่วนตัวผมก็ยังถือว่ายิงไม่แม่นนะครับ แต่ เหนือสิ่งอื่นใดเลยสำคัญเลยเราจะต้องเลือกอุปกรณ์นะครับให้เหมาะกับ ขนาด ของลูกกระสุนด้วยนะครับเช่น แผ่นรองเราก็ต้องใช้ให้เหมาะกับลูกกระสุนนะครับ เนี่ยนะฮะนี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะพอจับปุ๊บมันก็จะ จับได้สบายพอดีเลยนะครับ ทีนี้ อยากผมจะแนะนำอีกนิดนึงครับเรื่องของการยิงง่ามหนังสติ๊กนะการดึงยางนะครับ การดึงยางนะ ยางมันจะต้องเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า นี่นะครับเป็นตั้งฉากรูปสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนมากพี่ๆเขาจะบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ รูปสามเหลี่ยม แต่ผมจะนิยมเรียกว่าตั้งฉากนะสายกับง่ามมันจะต้องตั้งฉากแต่ถ้าลากมาปุ๊บมันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นแหละครับ นะครับก็คือนี่ถ้าสมมุติว่าเราดึงผิดมาอย่างนี้ มันก็ยังเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่นะแต่ผมก็เลยจะไม่ฟันธงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมแต่ผมจะบอกว่าสายยางตั้งฉากกับง่ามนะครับ เวลาเราดึงนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะ สายยางมันจะต้องทับกันเป็นเส้นแนวเดียวกันนะครับมันถึงจะให้ผลการยิงที่ดีนะ เวลาเราเล็งนะครับตาเรานะ ครับ มันจะเป็นแนวไปที่ตรงจุดโฟกัสนี่ก็จะไปเล็งที่เป้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับว่า ถ้าเราใช้เป้าเล็กลงแล้วเนี่ยผลการยิงของผมมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ลองดูนะครับว่า หลังจากที่เปลี่ยนเป้าให้เล็กลงแล้วเนี่ยมัน การยิงมันจะโดนไหมนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับตรงนี้นะครับระยะเดิม8 เมตร แต่ใช้เป้ากระสุน เป้า3 เซนนะครับเป้าเล็กมากนะครับ ลองดูว่าจะโดนไหมนะครับ โดน น่าจะฟุก <laughs> โอเคโดนครับ ครับเยี่ยมเลยครับก็ ยังโดนอยู่นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ผมทดลองยิงแล้วนะครับที่ระยะเดิม8 เมตร แต่ใช้เป้าเล็กลงเป็นเป้า3 เซนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นว่ามันก็ยังโดนอยู่นะครับ <coughs> อย่างที่บอกนะครับ การเลือกใช้นะครับแป้นรองเนี่ยครับสำคัญมากนะครับเรื่องของการใช้หนังสติ๊กนะครับ ถ้าเราใช้แป้นรองไม่เหมาะกับลูกกระสุนที่เราใช้นะ มันมีโอกาสยิงพลาดหรือยิงเพี้ยนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเราเลือก แป้นรองที่เหมาะกับลูกกระสุนนะครับ มันก็จะ ให้ผลการยิงที่ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสโดนเป้ามากขึ้น นะครับ อย่างที่บอกครับเรื่องของหนังสติ๊กเนี่ยเราต้อง ฝึกยิงบ่อยๆโดยส่วนตัวผมก็ไม่ใช่คนยิงหนังสติ๊กแม่นนะครับแต่ว่าก็ ถ้ามีโอกาสผมก็จะพยายามมายิงนะครับก็ถูกไม่ถูกก็จะยิงครับยิงเรื่อยเปื่อยไปงั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเรายิงบ่อยๆบ่อยๆนะครับมันจะเขาเรียกว่ามันจะเกิด ความเคยชินความชำนาญโดยอัตโนมัตินะครับอย่างเราทำสิ่งใดบ่อยๆนะครับ มันสิ่งนั้นมันก็จะเกิดความชำนาญขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ นะ อย่างคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับสังเกตว่าเวลาผมยิงทุกครั้งผมก็จะพยายาม เช็คสายยางตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยนะครับพยายามเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ การจับง่ามต้องจับให้ถูกการเล็งนะครับใช้สายตานะ ใช้ตานะครับเล็งไปกับแนวยางนะครับให้ยางทับกันเป็นเส้นเดียวกัน แล้วก็ใช้ตาด้านที่มือจับรังกระสุนนะครับเล็งไปที่ แนวยางไปที่ ปุ่มโฟกัสนี้ไปที่เป้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเรายิงปุ๊บนะ ถ้าลูกกระสุนมันยังไม่โดนเป้าถ้าลูกกระสุนมันต่ำมีวิธีแก้ก็คือขยับขึ้นนะหรือ อีกวิธีหนึ่งก็คือขยับรังกระสุนโดยใช้มืออยู่ที่เดิมนะแต่ขยับรังกระสุน นะครับ หรือใช้ง่ามขยับก็ได้นะมันมีวิธีทำอยู่2อย่างนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เป็น มาแนะนำเรื่องของการใช้หนังรองเบื้องต้นนะครับควรจะใช้หนังรองให้เหมาะกับขนาดลูกกระสุน ถ้าใช้ลูกกระสุนเล็กก็ให้ใช้หนังรองขนาดเล็ก ถ้าใช้ลูกกระสุนขนาดใหญ่ก็ให้ใช้หนังรองขนาดใหญ่มันจะให้ผลการยิงที่ดีขึ้นนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะหลังหนังสติ๊กมันไม่ได้มีอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อะไร เยอะๆนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ เทคนิคอะไรเป็นพิเศษนะส่วนตัวมันก็คือ มันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนการยิงแล้วก็พรสวรรค์ของแต่ละคนนะครับ ก็โอเคครับพยายามยิงบ่อยๆนะครับมันจะได้แม่นเนาะผมก็พยายามยิงอยู่นะครับพยายามทำให้ดีที่สุดพยายามยิงเรื่อยๆเราจะได้แม่นนะครับเราอย่าเพิ่งไปยิงเป้าเล็กนะครับไปยิงเอากระป๋องเบียร์กระป๋องกาแฟกระป๋องนมกล่องนมก็ได้ครับยิงที่ระยะใกล้ๆ5 เมตร8 เมตรก่อน นะครับใช้เป้าใหญ่ๆก่อนมันให้เราโฟกัสมือให้ได้ก่อนนะครับ โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกครับ สวัสดีครับ